สวัสดีครับพอลลี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ก็มาไทยคือเก่าเนาะอืม
ครับ
สองช่องคือเก่าล่ะ
ครับ
ทำไมมันฝนตกแห้งไปจนเกินยาแต่พอลลี่คือมันเดี๋ยวพอได้ล่ะ ตัดหญ้าทวนๆเด้อ
ตัดหญ้า
แต่ว่าหญ้าหม้องนี้มันบ่กล้าเกิดเดะอยากอาย มันอยากอายเกิดแล้ว แต่หม้องอื่นเกิดอยู่
ก็ฝนแห้งว่าเนาะเอามาเนี่ยก็มาตามหาน้อยพอลี่เก่านะครับเนาะก็บ่ทำให้ผิดหวังนะครับได้เดือนที่สี่เดือนที่สี่นะครับผ่านมาแล้วเจ็ดแปดเก้ามือเลยฉันรู้จักเทียแล้วมาเนาะ
ครับ ยังยังมีผลงานต่อเนื่องอยู่ครับ
อืมผลงานก็ต่อเนื่องนะครับต้องตาต้องใจผู้คนมักอยู่ดอกเลขห้าน้อยเนี่ย ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าเขาดีเนาะอืมลาวสตาร์เนี่ยช่วยสู้ว่าเขาเก็บต่อกันเสมอมาเลย
เราสตาร์นี่เข้าซุมื้อซุมื้ออยู่
ลาวสตาร์เลขเบิล
อืมเขาดี
เอาเบิ่งผลงานวันที่เจ็ดครับ
ผลงานเนาะ
โอ้ย ลม
อืมลมดีจะน้อยพี่น้องเอานะครับเล่าลาวสตาร์เขาหกหกเด้อนะครับเฉพาะกิจสามสี่ขาชาติศูนย์สี่เด้อนะครับก็ตามนี่แหละนะครับสำหรับในทางพอลี่นะครับวันนี้เขาสามชุดนะพอลี่เนาะ
ครับครับ
อืมสามชุดเด่นๆเด้อนะครับถือว่าผลงานยังมาก ดีคือเก่าสำหรับของพอลี่นะครับ อืมเป็นไงไม่ตุ้ยถือว่า
ซื้อกันได้ลาว
ซื้อว่านรัก
ซื้อลาวซื้ออยู่แต่ว่าฮานอยบ่ได้เล่น
โอ้ อันน้อยไปเล่นว่ะอืม
ซื้อลาวซื้อ81กับอิหยัง
ครับ
สิซื้อเลขยามใดต้องท่าฟังว่าหมอรวยฝันหยังพู้นเดะ เอามาตีใส่หมอรวยฝันถือว่าฝันแม่นก็เลยว่า
ตีใส่กัน
มันมักจะไปเพื่อนบ้านนำอยู่นั่นนะ
แม่นจ้ะนะครับเอาก็ลองเบิ่งพี่น้องแต่ว่าสำหรับแนวทางของพอลี่ก็ก็ให้ผิดหวังดอกเนาะพอลี่เนาะสำหรับฮานอย
ครับครับ
ถือว่าเขาดีนะครับน่าสนใจอยู่ที่มื้อนี้สิหาเอาลาวสตาร์นำพอลี่ว่าหมดเนี่ย ลาวสตาร์เนี่ยออกประมาณ
ที่
บ่ายสาม
บ่ายสามเนาะนะครับ
ออกบ่ายสามติ
บ่ายสามอืมบ่ายสามครึ่งเนี่ยออกคนแล้วเนี่ย
บ่ายสามครึ่งเออดอก
ซื้อก้อนบ่ายสาม
ต้องต้องออกก่อนบ่ายสามเนาะ
อืมแต่ว่าช่วงนี้ก็ไปเห็น FC ถามหน่อยว่าไอ้พ่อได้จักเอาล่ะ
อืม เพิ่นสิเข้าใจอะนะ
ครับผมเอาเดี๋ยวมาโชว์ตัวเลขของเรื่องพอลี่เฮา
มาเบิ่งของวันที่แปดครับ
ลาวสตาร์
ครับ
ห้าสอง
ในวันที่แปดเด้อนะครับ มีลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาติหาสองสามศูนย์เอาชุดไต้ไม่ตุ้ย
อืม หันกล้องเอียงมาทางนี้
รวมน้อย
หันกล้องเอียงเข้ามาใส่จักหน่อย
เจ็ดสี่หนึ่งเก้า
อืม
เรียกเบิ้ลก็ห้าห้าหนึ่งหนึ่งค่ะ
ครับผมอ่าเพื่อตัดเก่งตัดเลยเด้อนะครับเพื่อตัดบ่เก่งกะก็ตัดเอานะครับ
เห็นอยู่
ตัดบ่เก่งก็เบิ่งหมอเลยก็แม่ตุ้ยตัดให้ผู้ใดตัดเก่งตัดเอาเลยนะครับเนาะในชุดตัวนี้ล่ะชัดเจนตัวแดงครึ่งๆเนาะพอดี
ครับครับ เขียนให้ชัดเจนจั่งซี้ล่ะจั่งบ่เป็นตาตาลาย
เออ แม่นอยู่
เออว่าสิว่าเอ๊ะเลขตัวนี้มันตัวใดแท้แน่น้อว่าสิว่าเลยเอาให้ชัดเจนจักหน่อย
ว่าได้ถึงนี่ลงกลางนะพอนี่นะ
ครับครับ
ไอ้ที่นี่ก็คือลงจุดกลางให้นะครับ
คันถูกมาแล้วก็สิเอาไว้หม้องกลางให้เบิ่งครับ
ครับบ่แม่นว่าโชว์แต่เลขเก่าเด้ <laughs> แต่มี FC ผู้เพิ่นเข้าใจบ่คือกันเนาะบางคนก็ว่าพอดีโชว์แต่เลขเก่าเลยว่า
เพิ่นเห็นมันอยู่ในลักษณะเก่านะเลยคิดว่าแม่นเอาอันเก่ามาโชว์
เออ เออ อืม
ที่จริงนี่เขียนแบบเก่านี่ล่ะ
ครับเฮาก็ยอดไปเบิ่งมื้อหนึงสินะ
ครับ
ออกวันที่แปดเฮาอยากรู้ว่าอันที่เพิ่นมาโชว์มันเขาว่าเฮาก็ไปเบิ่งวันที่เจ็ด
ครับ
จังซี่นะถ้าเฮาอยากวันที่หกให้อยากรู้วันที่หกเฮาก็ต้องย้อนไปจังซี่นะนะครับ เพราะว่ามันจะมาโชว์ของย้อนหลังเนาะอืม
แม่นครับ
แต่ว่าจังวันที่ผมให้มาโชว์ในวันที่เจ็ดนี่คือเป็นของวันที่หกแม่นบ่
ครับครับ
นะครับบางคนก็ถือว่าเข้าใจนะครับ เอานะครับผู้ใดตัดตัดตัดกับผมบอกเลยไม่ตื่นซะนะครับ ตัดว่าเก่ง
ช่วงนี้คุมเลขเบิลให้มันออกดีอยู่เดะ
แม่นบ่พอเลย
แล้วก็ สิไปคุมเลขเบิลของ อั่น ลาวพัฒนาอีกทีหนึ่ง
อืมอืมก็คือว่าจะหาก็ได้พี่น้องพอโดนไปมากก็ลงเก็บใส่กระเป๋ากันแล้ว <laughs> อ่ะนะครับเดี๋ยววันที่แล้วพอ
วันที่แปด
แปดเนาะผมถือเนาะ
วันที่แปดครับ
อ่านะครับ ชุดบนเด้อนะครับ มีลาสตาร์นะครับเฉพาะกิจกาชาตินะครับห้าสองสามศูนย์กระตัดในหาศูนย์สองสามหาสามสามศูนย์สองศูนย์นะครับ เอาไปตื้อชุดล่างครับ
ชุดล่างรวมน้อยก็มีเจ็ดสี่หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งสี่เก้าสี่หนึ่งเจ็ดเก้าเลขเบิ้ลก็มีห้าห้าหนึ่งหนึ่ง
ครับตามนี้เด้อนะครับเลขเบิ้ลเลขเบิ้ลคือเลขเด่นเนาะพอลี่เนาะ
ครับผม ครับผม
เขามักตัวใดเขาก็จับใส่เอาเด้อนะครับสำหรับในทางของพอลี่นะครับ เลขรวยรายวันหาเลขตอนเช้าเอาเงินนำมาแรง
ครับครับ
นะครับ ฝากติดตามกดช่องแม่ตุ๋ยรวยรายวันเด้อนะครับเพิ่นยังได้กดติดตามหน่อยอยู่นะครับ เวลากับสั้นฮอดสั้นมีรายได้เด้อนะครับผู้ใดอยากสนับสนุนก็กดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์เนาะแม่ตุ๋ยเนาะ
ค่ะ
อืมฝากไว้นะครับสำหรับช่องมาเลยกับมาเลยปันโชว์นะครับลง เรียกเลยวันพอลี่สมือนะครับก็ฝากคือกันนะครับกดไลค์กดแชร์กันนะครับให้กำลังใจสองช่องทางเด้อนะครับอ่าแคปหน้าจอไว้พี่น้องจะได้บ่พลาดโอกาสดีๆนะครับ อ่านะครับเอ่อผู้ใดมานมาเนาะเอาผู้ใดมานโชคนั่นได้อพอเฮาอ่า
อ่า ชากาแฟติ
ชากาแฟผู้ใดชงมานำกะสนับสนุนเด้อนะครับ
โอ้ร้อน
เป็นบัญชีแม่ตื้อ
หม้องคิดฮอดกันครับ
อ้าว ช่วยเดียวพยายามช่วยเดียวเออ
โอ้ดีๆเลย
หม้องคิดฮอดกันครับ
ครับชากาแฟได้ครับเอาลงเลยครับอ่านะครับแคปหน้าจอไว้พี่น้องเบิ่งว่าท่านนะครับผู้ใดอยากสนับสนุนชากาแฟพอลี่นะครับ อืม อืมสองทุ่มสามทุ่มมันก็ยังกินอยู่เด้เป็นว่า <laughs> เป็นยังพอเด้โอ้ยเช็ดเลขขอเที่ยงคืนเนาะขอตีหนึ่งเนาะ
ฮ้วยมื้อคืนนี่นอนชั่วโมงเดียวอะ ศูนย์ญ้อน ญ้อนหยังรู้บ่ ศูนย์ว่าของเจ้าของมัน มันมีสองชุด จับไปชุดอันที่ไปออกให้เพิ่นน่ะบ่ถูก
อืม
ก็เลย โอ๊ย สิคุมเอาชุดใดแท้แน่นอนจั่งซี้นะ
เออ
ก็เลย เลยคุมจักหน่อยมื้อคืน
อ๋อคุ้มมันราชพัฒนา
ครับ ครับ
เออโอ้ยอยังมาไกลเลยเด้อพ่อเอ้ยอยู่ว่าหมอรวยบ่รักษาพระโพธิ์ให้เด้ <laughs> โอ้ยพอบุญนำตัวไหนว่าท่าน
เสียมัน
ก็ว่าเสียใจก็อยู่ว่าเด้
เขาสิเฮ็ดมานุ่งเสื้อย่างโซเข้ากล้อง
ว่าแล้วเราทาดีแตะไดแล้วกล้องนะวันนี้ว่าใช้เสียก็อยู่ท่วงกันนะ เอออ่ะนะครับก็ขอบอกของมอนไปเนาะนะครับไม่ต้องซีเรียสดอกนะครับบ้านนอกบ้านหน้าเป็นสิล่ะคนไทยบ้านเพิ่นก็สิบ่ได้บ่ค่อยใส่เสียกันมาเลยกันฮ้อนๆก็ถอดเงี้ยนก็ถอดคือกันนะครับ อืม
ไอ้เลขเบิลของ อั่น ฮานอยนี่ ถือว่าสิคุมให้มันออกดีที่สุดแล้วเดะ เดี๋ยวนี้มันกำลังออกมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยเดะ ว่าแต่
อืม
เป็นเบิลมาปั๊บสิเห็นอันนี้ออกนำปั๊บเดะ
เออเออเออเพิ่นกำลังเออแม่นอยู่เพิ่นพอลีกำลังเริ่มเข้าดีกว่าเก่าอยู่นะครับ
แม่น ก็เลยสิว่า
เลขเลขหยังเลขเบิ้ล
เลยสินำเบิลนั่นของลาวพัฒนานำ
เออ
โอ้เลขเบิ้ลเลขเบิ้ลคือส่งมา
มื้อคืน ก็เลยได้นอนแค่ชั่วโมงเดียวนำมึงคักคักกันนะเดะ
ตัวลงว่าอันสูตรแรกๆที่พอลี่ลงเขาสี่ตัวห้าตัวกับสูตรสองได้เขาเดียวกันสังเกตบ้างล่ะ
สู้ชุดแรกบ่ได้ครับ
สูตรชิ้นแรกก็ได้
ชุด
อ๋อเอา
ครับ ชุดที่หนึ่งนี่
มันเข้ามาลงเลย
ออกดีกว่า
อ๋อแสดงว่าวันนี้เฮาสิปักหลักชุดหนึ่งดีกว่า
ครับ มันมีสี่มีนั่นไปเรื่อย
อ่าครับ เออเออ
ก็สิปักอยู่ชุดหนึ่งกับไอ้ค้นหาเลขเบิล
คนหาเลยบนซ้ำนั่นดีกว่าเนาะ
นะ ครับครับ
เพราะว่าสังเกตแล้วมันบ่สู่ชุดแรกพอลี่ดอก
แม่นแม่น
เพราะว่าชุดแรกเนี่ยเขาฮอดห้าตัวเขาฮอดสี่ตัว
ชุดที่เคยเข้าสี่ตัว
อืมอืมแม่นแล้วพอลี่ก็ว่าเพิ่นก็เห็นหลังไม่เนาะว่าไงเขาช่วยเราชุดสองหลังไม่ชุดแรกกับเขาอยู่
แม่นครับ
พอลี่ก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะนะครับได้มันสิเดียวกัน
เว้าง่ายง่ายคือว่ามันเลขบ่งามส่ำอันนี้ล่ะไงไป
โอ้เลขเลขล่างเขาจะเป็นเน้นงามพอ
อืม
เลขล่างอย่าเข้ามางามใส่บ่ได้
อืม
เลขล่างมันมากี่ไร่
บ่เกี่ยวดอกเนาะกับงามบ่งาม
เนอะ เลขงามเลขซ้ำสิบ่สองเจ็ดออกสองมือซ้อนกันเห็นบ่
ขอแต่ว่ามันมัน
แปลกว่าโง่
มันถูกพอ
นะครับสองเจ็ดเจ็ดเก้าสิออกย้ำแล้วย้ำอีกนะ
เออ งงคือกันอยู่
สองเจ็ดนี่ก็เลขบ่งาม
แม่นอ่ะโชว์ไว้พี่น้องนะครับอืมอ่านะฮะน้อยตัวนี้เด้อนะครับแคปหน้าจอไว้ให้โชคให้มาน้ำพอลี่เด้อนะครับ นะครับได้โชคมาน้ำอยากสนับสนุนกะตามที่ลงให้ไปเด้อนะครับ ติดต่อมานะครับเดี๋ยวมาเลย เป็นสะพานบุญให้ถึงมือแน่นอนเนาะกลับไปตุยเนาะ
ค่ะ
อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปพอลี่เด้อนะครับเงี้ยงปากครับ สวัสดีครับ เอ่อ